พี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งเห็ดปวกน้อยครับ
มาเอาหมองมันหลายๆบานๆสิลูก
นี่ครับ เห็ดปวกน้อยเกิดในสวนผักหวาน นี่ครับ นี่ภูมิหนึ่งเนาะ พาไปเบิ่งเลย นี่ครับ เหี้ย บักหลายครับ เบิ่งครับ
พักว่าเปียกเป็นแค่นี้
เหี้ย เต็มเลยต้นเนี่ย
อุ้ยยางมาละยางมาเรื่อยๆพูดอ่ะ
นี่ครับ มันหลายอยู่
เปียดอนนี่ยังไง
ไก่เคียครับ นี่ครับ ในป่าผักหวานครับดีครับมาเบิ่งครับ ครับ นี่ครับ แมนเบิดเลยครับนี่
เปียใบไม้เรื่อยๆเปียมีแต่ดอกบานๆ
เห็ดปวกหน่อย ท่านได้เบิดอีกติ นี่ครับ
ที่เหงาบอกพักถือทางไหน
เห็ดปวกหน่อยครับ พี่ครับ นี่ในป่าผักหวานครับนี่ครับ อันหนึ่ง ไม่อันนี้คืองามมากเลย อันนี้คืองามมากเลยนี่ครับ ไม่ นี่ครับภูมิหนึ่งครับเพื่อ พี่น้องเห็ดปวกหน่อยครับ อยู่ในป่าผักหวานเอ๊ะ นี่ครับ อันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางใดอีก เบิดไป อันนี้เห็ดยังขนาดใหญ่นะ นี่นี่นี่เห็ดปวกหน่อย ต้นบักนาวก็มี นี่ครับ ปลาบักนาว อยู่ใส่อีกแม่เบิดไป ย่างไปอีกก่อน มันเกิดเต็มเลยต้นเนี่ย
เห็นดูอยู่ว่าหันไม่ใช่
เห็นอยู่เห็นอยู่พี่เด้ปืดนี่หลายเลย เห็ดเห็ดเขาเอิ้นเห็ดยัง เห็ดปวกหน่อย เต็มเลยเบิดแล้วมันบ่เบิดสำเนียนปะ
พุ่นนี้อยู่ใต้ขอนถนน้ำเป็นตีนพอสูงตรงนี้
ได้มีอีกปะ เปีย บักหลายเพีย
เปียเป็นสีอยู่
เปีย อืม
นี่ดี
เต็มเลย เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเปีย มาเบิ่งมันคือมาแผ่อยู่จังซี่มันเป็นน้ำหยังคือเกิดดูดิ นี่ครับ นี่ครับ แม่นเบิดเลย
มันก็เอาวางไว้เก็บมันกันเป็นดอนเป็นดอนไปต้นน้อยไปเก็บใส่กันได้จังดอกน้ำมันเก็บเป็น
ไปไปไปเก็บเอารถแม่
ไปมันเคลียร์
ไก่มันบ่หูจักเนาะ
เอ้ยเหยียบเหยียบ
เก็บใส่
เพีย
บ่เห็น
ไก่เพีย
โอ้
เก็บแบบใดอะเธอ
อันนั้นว่าจ้ะ
มันเห็นยังไงคือฮะ
เจ้าบ่เคยเหยียบเจ้าจะฮู้จักได้ยังไง
เก็บแบบใดเก็บหยุมมาเลยติหรือว่าแบบใด
เอ้ยเจ้าเก็บบ่ติล่ะข่อยบ่บอกเจ้าบ่ได้ดอกคัดบอก
เนาะ
เจ้าเก็บบ่ได้ข่อยจะว่าเก็บบ่ได้เจ้าบ่ได้เก็บเดียวหรอก
ฮะมันสิบ่แตกบ่ของเสีย สิบ่ขาดบ่
มันสิเป็นหยัง ไปเด็ดเอาขาทั้งปุ่นแล้วไปเด็ดเอาทั้งนอกปุ่นแล้ว
เอาไปเฮ็ดหยังเอาไปแกงติ
โอ้ยแกงแซ่บเพียงหยังนี่
นี่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้แกงแซ่บบ่
อืม เห็ดปวกน้อยแกงหวาน
ก็เห็นแต่ปวกกีกเนาะ นี่นะครับ เห็ดปวกน้อยหลายครับ
คิดว่าจั่งใดค่อยย่างเข้ามาว่าสิมาเก็บเอาบักนาวความหมายน่ะ
ข่อยมาเยอะเมื่อคืนน่ะข่อยบ่ได้เข้ามาเบิ่งซื่อ
มึงมาอยู่ติ
อืม บ่ฮอดพี่ซื่อ แมงก็หลาย นี่นะครับเอาไปแกง โอ้ได้กินอยู่ดอกเสียนะเก็บแบบนี้แหละบ่ต้องเอาอันหากมันออกมาตัดหากมันออกไปเลยเก็บดินออกไปพร้อมเลย
มันงามอยู่
มันยังค่อยอันนี้
ก็เก็บดินเอาไว้พร้อมอยู่ มันบ่ได้แล้วง่ายเดี๋ยวมันหลายเนาะ
หลายแล้วกูต้องไปเอาออกเก็บออกมาเลยแล้วก็ แล้วก็เก็บเก็บอันตัดอันเออนั่นน่ะเอาหากมันออกพร้อมเลย มันยังค่อยขี้ดินบ่ไปปน
มันเคยเกิดประจำ
มันเกิดอยู่น้ำภูมิบักกัน นี่ตัวนี้นะ
หญ้าเน่ามันเกิด
ต้นบักกัน
มันเคยเกิดตัวล่ะมันเคยเกิดสุปี
เกิด
อยู่อั่นเถียงนาเถียงน้อยพู้นก็เกิดเดะ
เกิดน้ำยังวะ
มันดินดีน่ะ
เต็มเลย
มันเสียมัน
บ่ได้เอาหยังมาใส่เนาะ
เกิดธรรมชาติมัน
แมงเรากัดข่อยมันแมงกัดหลาย แมงอิหยังคือกัดแต่คนแท้
ตะกี้แม่อยู่บ้านพ่อซื้อหนุ่มไปเป็นกะตาพู้น
ไป
ปิดเอา
เอาปลวกหน่อย
เหี้ยเกิดฮอดอยู่นำฮอดขอนไม้วะ
ขอนไม้ก็เกิด
ขอนไม้เน่ามันเกิด จะหาข้างล่าง
เก็บข้างล่างบ่
เก็บเบิดแล้วเนาะ
มันสิหน่อยเด้อ
เก็บซอยกันยังว่าหั่นเดะ <laughs> อ้วนคักอ้วนแน่แถวนี้นะ พู้นน่ะพู้นน่ะ
แน่
อ้วนจุกุ
อุ้ยคันว่ะคันบักคักเลยแม่ อิหยังกัดบุ
หนู
แม่นอยู่ดอกตัวบักใหญ่
ยุงตัวน้อยน้อยก็กัดเจ็บได้อยู่นี่
มันจะตัวใหญ่ นะครับโอเคครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ